ปัญหาการนอกใจเนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรได้บ้าง หลายๆคนเนี่ยนะคะอยากจะหาสาเหตุที่แท้จริงของมันเลยเนี่ยเกิดขึ้นมาจากไหนนะคะครูต้องพูดแบบนี้ก่อนนะคะว่าสาเหตุของการนอกใจเนี่ยจริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่า ของแต่ละคนแต่ละคู่เนี่ยไม่เหมือนกันเลยค่ะทุกคนจะเจอสาเหตุของการนอกใจที่มันแตกต่างกันออกไปเพราะอะไรเพราะว่าปัญหาของแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันนั่นเองทีนี้วันนี้นะคะครูจะมาพูดสามองค์ประกอบใหญ่ๆนะคะที่เป็นแก่นหลักๆเลยของ การนอกใจเนี่ยเกิดขึ้นได้จากอะไรบ้าง หนึ่งนะคะเกิดขึ้นมาจากตัวเรา นะคะสองเกิดขึ้นมาจากแฟนเรา และสามเกิดขึ้นมาจาก สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะคะ ทีนี้ ทำไมถึงเกิดขึ้นจากเราและแฟนเรานั่นก็คืออาจจะด้วยนิสัยนะคะความเป็นตัวตนของตัวเราและแฟนอาจจะเป็นนิสัยบางอย่างของเราและแฟนซึ่งพอเวลาที่คบกันเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าความรักของทุกคู่อะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะสวยงามเหมือนพรมแดงถูกต้องไหมคนเราคบกันอ่ะมันก็ต้องเกิดการทะเลาะกันนู่นนี่นั่น ถูกต้องไหมคะทีนี้ มันจะเกิดมาได้จากอะไรเฮ้ยเราอาจจะหึงหวงเกินไปหรือเปล่าเราอาจจะงี่เง่าเกินไปหรือเปล่าหรือเราอาจจะไม่มีเหตุผลหรือเปล่าเราทำตัวน่าเบื่อหรือเปล่ามันก็เกิดขึ้นมาจากตัวเราได้ทั้งสิ้นอ่ะ หรืออาจจะเกิดจากเขาได้ไหม เออเขาทำตัวน่าเบื่อหรือเปล่าเขาพูดไม่ดีกับเราหรือเปล่าเลยทำให้เราแบบแสดงนิสัยแบบนั้นไปเลยทำให้เราแบบขี้หึงมากขึ้นเขาทำให้เราไม่ไว้ใจหรือเปล่า นั่นก็มาจากตัวเขาถูกต้องไหมคะ ทีนี้ สาเหตุการนอกใจที่มันมาจากองค์ประกอบเอ่อ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ย คืออะไรได้บ้าง สังคมยั่วยุหรือเฮ้ยไปอยู่กับเพื่อนในกลุ่มที่เขาแบบเฮ้ยไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่แบบเฮ้ยมันไม่ดีอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ไหมที่แบบเฮ้ยเราจะแบบมีวันนึงเราจะเป็นเหมือนเพื่อนอะหรือเราจะหลงทำตามเพื่อนอะเกิดได้หมดสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราหรือบางทีผู้หญิงเนี่ยอาจจะมาอ่อยแฟนเราเองอะเอออาจจะอยากเข้าหาเองอะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้หมด อาจจะสิ่งยั่วยุภายนอกที่แบบทำให้ผู้ชายแบบเกิดการอยากลองหรือตัวเราเองเกิดการอยากลองเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ ฉะนั้นสาเหตุการนอกใจเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายองค์ประกอบมากเลยค่ะ มากๆมากๆเลย ถ้าคุณจะถามหาสาเหตุ ที่แบบมันตายตัวครูบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่ามันไม่มีนะคะ การนอกใจไม่มีสาเหตุอะไรที่มันตายตัวเลย แต่ละคู่จะเจอรูปแบบที่ไม่เหมือนกันในความเป็นพฤติกรรมหรือความเป็นตัวตนของผู้ชายที่เขาเจ้าชู้อยู่แล้วอะ แล้วเขาแบบ วันหนึ่งเนี่ยเขาจะทิ้งความเจ้าชู้ของเขาไม่ได้อะ มันเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้ หรือเฮ้ยเขาอยู่กับเราแบบเฮ้ยมาห้าปีสิบปีเขาแบบ เสมอต้นเสมอปลายมาตลอดเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย เกิดการทะเลาะกันแล้วเขาก็แบบเฮ้ยอาจจะไปสังสรรค์นอกบ้านแล้วแบบเกิดสิ่งยั่วยุอะ เป็นไปได้ปะ เกิดเกิดขึ้นเพราะการเมาหรืออะไรก็แล้วแต่อะ เกิดขึ้นแบบเฮ้ยสภาพใจที่มันไม่แข็งแรงอะ เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้หมดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับมาดูนะคะ ถ้าเราอยากรู้สาเหตุเนี่ยของเราจริงๆเลยอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุการนอกใจที่มันเป็นเคสเราโดยเฉพาะเนี่ย เราต้องกลับไปดูที่ไหน คุณไม่ต้องอ้างอิงจากคนอื่นนะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเจอรูปแบบการนอกใจที่มันไม่เหมือนเราเลย นะคะ การนอกใจที่เขาเจอมามันก็อาจจะไม่ตรงกับเราก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อยากให้อิงที่มันเป็นเคสเราจริงๆ ทีนี้เราจะไปดูได้จากอะไร หนึ่งเนี่ยกลับไปดูที่ปัญหาซิ ปัญหาที่คุณทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยเป็น อ๋อมันมีอะไรบ้าง ลิสต์มันออกมาเลยนะคะ อันนั้นน่ะเป็นรอยรั่วที่มันจะทำให้อีกใจคนนึงเนี่ยเปลี่ยนไป หรือตัวเราเนี่ยเปลี่ยนไป จริงๆแล้วสาเหตุการนอกใจนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยว่า บางทีไม่ได้เกิดจากผู้ชายนอกใจผู้หญิงอย่างเดียว ผู้หญิงนอกใจผู้ชายอะมีไหม เยอะแยะไปในโลกปัจจุบันถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะ รูปแบบการนอกใจก็คือจะเหมือนกัน สาม องค์ประกอบใหญ่ๆเหมือนที่ครูบอกนะคะ มันจะต้องเกิดจากเรา เกิดจากเขา เกิดจากสิ่งแวดล้อม คือเกิดได้หมด แต่สิ่งที่จะรู้จริงๆเลย กลับไปดูที่ปัญหาตัวเอง ทะเลาะอะไรกันบ่อยๆบ้าง นั่นเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดการนอกใจได้นะคะ กลับไปดูซิ เฮ้ย เราบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าของความรัก ก็กลับไปแก้สิ่งนั้นให้มันดีขึ้นนะคะ หรือว่าเฮ้ย เราไม่เอาใจใส่เขามากพอไหม เราก็ต้องกลับไปดู นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าปัญหาเนี่ยของคุณที่มันเกิดขึ้นน่ะ สมมุติเฮ้ย ถ้ามันไม่ใช่จากที่เราอะ แล้วมันเกิดจากที่เขาอะค่ะ มันเกิดจากที่เขาเนี่ย เราจะทำยังไง ถ้ามันเกิดจากที่เขาเนี่ย แล้วมันดันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันแก้ไม่ได้ เช่น เขามีนิสัยที่เจ้าชู้อะ เขามีนิสัยที่เฮ้ยนิสัยไม่ดีของเขาบางอย่างอะเราเป็นคนที่ตัดสินใจคบกับเขาเรารับเขาได้ไหม ถ้าเรารับได้เราก็คบต่อได้แต่ถ้าเกิดเรารับไม่ได้เราต้องเจอการนอกใจ ซ้ำๆซ้ำๆเราไม่ไหวเนี่ยเราก็แค่ถอยออกมาค่ะ เราก็แค่ถอยออกมานะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะคือก็จะจบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะถามแบบ การนอกใจเกิดจากอะไรนะคะ มันมันเยอะแยะมากมายเลยถ้าพูดวันนี้ก็พูดไม่จบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าสาเหตุการนอกใจของชีวิตคู่ของตัวคุณเองเนี่ยเกิดจากอะไรคุณก็กลับไปดูที่ปัญหา แล้วก็ดูซิว่ารอยรั่วของคุณเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละจุดนะคะแต่มันจะหนีไม่พ้นองค์ประกอบสามอย่างเหมือนที่ครูบอกนะคะว่ามันเกิดขึ้นไม่จากเราก็จากเขาไม่จากเขาก็สิ่งแวดล้อมภายนอก แล้วเราจะแก้ยังไงก็ต้องค่อยๆดูไปทีละสเต็ปนะคะเพราะฉะนั้นครูหวังว่าคลิปนี้มันจะเคลียร์สำหรับใครหลายๆคนที่ไม่เข้าใจว่าสาเหตุของการนอกใจเนี่ยเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากไหนจริงๆแล้วมันเกิดมาได้ยังไงมันมีสาเหตุอะไรบ้างที่เราจะต้องแบบเฮ้ยมาระวังความรักของเราเองซึ่งมันไม่แปลกนะคะถ้าเราอยากรู้แล้วเราอยากจะไประวังความรักของเราซึ่งไม่อยากทำให้มันเกิดอะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละว่าเราเนี่ยดำเนินการความรักของเรายังไงเราดูแลความรักของเราแบบไหนถ้าเราดูแลดีอ่ะหรือถ้าเราใส่ใจกับความรักเรามากพอเราเข้าใจกับคนคนหนึ่งมากพอการนอกใจมันจะเกิดขึ้นน้อยมากเลยถ้าเขาไม่ได้เป็นผู้ชายที่เจ้าชู้นะแต่ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้อยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณรู้ว่าเขาเจ้าชู้เนี่ยแล้วคุณเผลอไปคบเนี่ยอันเนี้ยถ้ามันจะเกิดการเจ้าชู้อีกรอบนึงเนี่ยคุณต้องทำใจนะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเจ้าชู้เนี่ยแล้วคุณเลือกที่จะคบกับเขาเองคุณก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอุที่ปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะครูหวังว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะแล้วก็จะช่วยเคลียร์ปัญหาข้างในใจคุณนะตอนนี้ที่คุณติดอยู่คุณจะได้รู้ที่ไปที่มาของสาเหตุของการนอกใจเนี่ยว่ามันเกิดจากอะไรแล้วคุณต้องไปดูที่ตรงไหนนะคะถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณสามารถแชร์ให้กับ เพื่อนๆนะคะที่อาจจะติดปัญหาเหมือนคุณเนี่ยให้เขาได้รับข้อมูลดีๆแบบนี้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากติดตามนะคะ คลิปเกี่ยวกับความรักหรือวิธีแก้ความรักดีๆเนี่ยนะคะก็สามารถนะคะกดถูกใจเพจนะคะหรือว่ากด Subscribe ใน YouTube ได้นะคะเดี๋ยวครูก็จะเอาคลิปนี้ไปลงในไปลงใน YouTube ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ตัวครูเองต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ